สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะ ใจสงบเมื่อพบธรรม วันนี้ขอเชิญทุกท่านวางสิ่งที่อยู่ในมือปล่อยเสียงภายนอกให้เงียบลงแล้วเปิดใจให้ธรรมะได้สัมผัสใจของเราอย่างแท้จริง เพราะบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุด ต่อความอยุติธรรมในชีวิตอาจไม่ใช่การโต้ตอบหรืออธิบายอะไรเลยแต่คือ ความเงียบที่เกิดจากใจที่เข้าใจเรื่องของกรรมอย่างลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรมมีทั้งคนที่พูดเท็จใส่ร้าย หรือทำร้ายเราทั้งต่อหน้า และลับหลังเราอาจรู้สึกโกรธรู้สึกอยากตอบโต้หรือถามตัวเองว่าทำไมคนดีถึงต้องเจ็บแต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธไม่อาจดับความโกรธได้มีแต่ความเมตตาเท่านั้นที่ดับความโกรธได้อย่างแท้จริงคำนี้ดูเรียบง่ายแต่เป็นหลักธรรมที่ลึกมาก เพราะเมื่อเราเลือกเงียบไม่ใช่เพราะแพ้แต่เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีกฎแห่งกรรมคอยทำหน้าที่ของมันอยู่แล้ว เมื่อเรายึดถือความโกรธไว้เปรียบเหมือนเราถือถ่านไฟร้อนๆไว้ ในมือยิ่งจับไว้นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งเผาใจเราเองให้ร้อนรุ่มแต่เมื่อเราวางมันลงใจ ก็จะค่อยๆเบาขึ้นไม่ใช่เพราะคนอื่นดีขึ้น แต่เพราะเราหลุดพ้นจากการเป็นเชลยของอารมณ์ตนเองความเงียบของผู้เข้าใจธรรมจึงไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือ พลังที่ยิ่งใหญ่กว่า พลังแห่งการให้อภัยพลังแห่งความเข้าใจในกฎแห่งกรรม ในวันที่คุณถูกใส่ร้ายถูกมองข้าม หรือถูกตัดสิน โดยคนที่ไม่รู้ความจริงอย่าเพิ่งรีบร้อน อธิบาย หรือปกป้องตัวเองแต่ให้ถอยออกมาอย่างสงบแล้วพูดกับใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุ และผลของมันเสมอ เพราะในที่สุดกรรมจะคืนความยุติธรรมให้เราเองไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้ไม่ว่า เขาจะฉลาดเพียงใด หรือซ่อนตัวลึกแค่ไหนทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนถูกบันทึกไว้ ในกระแสกรรม และเมื่อถึงเวลากรรมจะคืนทุกอย่างอย่างเที่ยงตรงไม่ช้าไม่เร็วแต่แน่นอน ดังนั้นการเงียบและปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือ การไว้วางใจในความยุติธรรมของจักรวาล การเข้าใจว่าความสงบคือชัยชนะที่แท้จริงชนะโดยไม่ต้องทำร้ายใคร และชนะโดยรักษาใจของเราให้ไม่แปดเปื้อน จงจำไว้นะครับ ความเงียบของผู้เข้าใจธรรมมีพลังมากกว่าคำพูดของผู้ที่ยังจมอยู่ในโทสะปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน แล้วเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยใจที่บริสุทธิ์เมตตาและวางเฉยต่อสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้ เพราะสุดท้าย ความสงบในใจ คือคำตอบที่แท้จริงต่อความอยุติธรรมทั้งปวง เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ความโกรธจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความสงสาร เพราะเรารู้ว่าผู้ที่ทำชั่วหรือผู้ที่หลงผิดกำลังสร้างความทุกข์ให้ตนเอง โดยไม่รู้ตัวกรรม ไม่เคยเงียบ และจักรวาลไม่เคยลืมทุกสิ่งที่เราคิดพูดหรือทำล้วนถูกบันทึกไว้ทั้งหมด และจะย้อนกลับมาอย่างเที่ยงตรงเสมอ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อย่าตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธ เพราะจะมีแต่เพิ่มไฟให้แรงขึ้น แต่จงตอบด้วยเมตตาด้วยความเข้าใจและด้วยการวางเฉย เพราะความวางเฉยนั้น ไม่ใช่ความเฉยชาแต่คือปัญญาที่เห็นความจริงว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุและปัจจัยเมื่อเหตุสิ้นผลก็ย่อมดับ เมื่อเราหยุดส่งเชื้อแห่งความโกรธไฟในใจก็จะค่อยๆ ดับเหมือนผิวน้ำที่สงบไม่ถูกก้อนหินขว้างซ้ำอีก ในยามที่มีคนพูดร้าย หรือทำให้เราเจ็บใจให้ถามตัวเองว่า เราจะปล่อยให้เขาเผาใจเราอีกนานเท่าไหร่ เพราะทุกครั้งที่เราคิดถึงสิ่งนั้น เรากำลังอนุญาตให้เขาทำร้ายใจเราอีกครั้ง แต่เมื่อเราปล่อยวางใจ ก็จะเริ่มเป็นอิสระเหมือนนกที่หลุดออกจากกรงแห่งความโกรธแล้วบินกลับสู่ท้องฟ้าแห่งความสงบ โลกนี้ไม่มีใครทำให้ทุกคนรักได้แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่สุด ยังถูกกล่าวร้ายถูกใส่ความและถูกเข้าใจผิดแล้ว เราผู้เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งจะหนีพ้นจากคำตำหนิได้อย่างไร หนทางเดียวคือ ยอมรับความจริง และวางใจให้อยู่เหนือมันเมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจจะนิ่งเห็นความทุกข์ของผู้อื่น และแทนที่ความเกลียดจะกลายเป็นความเมตตา เพราะเรารู้ว่าผู้ที่ทำชั่วกำลังสร้างพัฒนาการให้แก่ตัวเอง เมื่อเข้าใจว่ากรรมคือครูผู้ยิ่งใหญ่ทุกความอยุติธรรมจะกลายเป็นบทเรียนที่ฝึก ให้เราอดทน ฝึกให้มีเมตตาฝึกให้ปล่อยวางจนใจเราสุกงอมขึ้นทุกวันวันหนึ่ง เมื่อมองย้อนกลับไปเราจะขอบคุณเหตุการณ์เหล่านั้น เพราะมันทำให้เราได้รู้จักความสงบที่แท้จริง และรู้ว่าผู้ที่เงียบด้วยความเข้าใจในธรรมคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ชนะ โดยไม่ต้องทำให้ใครแพ้ และชนะโดยรักษาความบริสุทธิ์ของใจไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อมีสติระลึกได้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุแห่งมัน ใจจะไม่สั่นไหวเหมือนก่อน เราจะเริ่มเห็นว่าคนที่ทำร้ายเราก็เป็นเพียงผู้ที่ถูกความไม่รู้ครอบงำ เขายังไม่รู้ว่าความโกรธความอิจฉาความอยากเหนือผู้อื่นคือไฟที่เผาใจตัวเองก่อนจะเผาคนอื่น และเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะไม่ต้องชดใช้ด้วยไฟอีกกอง เพราะไฟไม่อาจดับไฟได้มีแต่น้ำแห่งเมตตาเท่านั้น ที่จะดับไฟนั้นลงได้จริง ๆ เมื่อมองด้วยสายตาแห่งความเข้าใจความเจ็บจะค่อยๆ คลายความโกรธจะอ่อนแรง และความเมตตาจะเริ่มเบ่งบานในใจอย่างสงบงาม พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตที่ตั้งอยู่ในเมตตาไม่มีเวรไม่มีภัย และไม่มีศัตรู ถ้อยคำนี้ช่างลึกซึ้งนักเพราะเมื่อใจเรามีเมตตาแม้ ผู้ที่เคยเป็นศัตรูก็กลายเป็นครูผู้สอนครูที่มอบบทเรียนให้เราได้ฝึกขันติฝึกความอดทน และฝึกปล่อยวางในสิ่งที่ใจยังอยากยึดถือเมื่อเราผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ใจจะเริ่มกว้างขึ้นอบอุ่นขึ้น และเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นเพียงกระแสแห่งเหตุ และผลไม่ควรแบกความคับแค้นไว้ในใจ เพราะไม่มีสิ่งใดคงอยู่ ตลอดไปแม้แต่ความทุกข์เองก็แปรเปลี่ยนเสมอ ในยามที่รู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมจงเงียบลงหายใจลึกๆแล้ว หันกลับมามองใจของตนถามตัวเองเบาๆว่า เราต้องการอะไรจากเหตุการณ์นี้หากคำตอบคือการเอาชนะการเห็นอีกฝ่ายทุกข์หรือการได้รับคำยอมรับนั่นยังไม่ใช่ทางของธรรมแต่หากเราต้องการเพียงความสงบต้องการเพียงการพ้นจากความเจ็บปวดนั่นต่างหากคือหนทางของพระพุทธเจ้าหนทางแห่งการเข้าใจหนทางแห่งความรู้แจ้งที่ไม่ต้องการให้ใครแพ้แต่ต้องการให้ใจเราเป็นอิสระจากการยึดมั่นทั้งปวง บางครั้งการเงียบไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะเรารู้ว่าคำพูดใดก็ไม่อาจเปลี่ยนใจคนที่ยังหลงได้พระองค์ทรงรู้ดีว่าธรรมะไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ใครเข้าใจได้ด้วยถ้อยคำเพียงไม่กี่ประโยค แต่เป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องรู้ด้วยใจของตนเอง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น เพราะความจริงไม่ต้องอธิบายความดีไม่ต้องประกาศเมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยเจตนาบริสุทธิ์สักวันหนึ่งทุกอย่างจะคลี่คลายเองและแสงแห่งความจริงจะปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ จงเงียบด้วยความเข้าใจไม่ใช่เงียบด้วยความเจ็บปวดจงวางด้วยปัญญาไม่ใช่วางด้วยความจำใจ เพราะการปล่อยวางที่แท้จริงไม่ใช่การหนีแต่คือการเห็นว่าสิ่งนั้นไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราและไม่อยู่ในอำนาจของเราเมื่อใจยอมรับความจริงนี้ได้ความทุกข์ก็จะค่อยๆสลายไปเหมือนหมอกที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดผ่านใจที่สงบจะเริ่มมองโลกด้วยเมตตาจะเข้าใจว่าแม้ความอยุติธรรมก็เป็นครูผู้พาเราไปพบกับธรรมะอันลึกซึ้งที่สอนให้รู้คุณค่าของความเงียบและการปล่อยวางอย่างแท้จริง เมื่อฝึกใจให้อยู่กับความจริงของธรรมเราจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ล้วนเป็นผลแห่งเหตุที่เราเคยกระทำไว้ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่มีใครทำร้ายเราได้หากเราไม่เคยหว่านเมล็ดแห่งกรรมนั้นมาก่อน เมื่อเห็นเช่นนี้ใจก็จะหยุดกล่าวโทษผู้อื่นหยุดโกรธคนที่ทำให้เราเจ็บและหันกลับมามองตนเองด้วยปัญญาว่า เราควรเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นสิ่งใดควรปรับสิ่งใดควรวางเพราะทุกเรื่องราวในชีวิตแท้จริงแล้วเป็นกระจกสะท้อนใจเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากใจเศร้าหมองโลกทั้งใบก็ดูมืดมนแต่เมื่อใจผ่องใสโลกทั้งใบก็พลันสว่าง ดังนั้นจงเฝ้าดูใจของตนอย่าให้ความโกรธเข้าครอบงำอย่าให้ความอาฆาตตกระบังแสงแห่งเมตตาเพราะเมื่อใจถูกไฟแห่งโทสะเผาเราจะมองไม่เห็นทางออกแต่เมื่อใจสงบปัญญาจะเกิดขึ้นเองเห็นความจริงตามที่มันเป็นเห็นว่าบนโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์ทุกคนต่างอยู่บนเส้นทางแห่งการเรียนรู้ เมื่อมีคนทำร้ายเราลองถามใจว่า เราจะเลือกเป็นผู้สืบต่อความเจ็บนี้ต่อไปหรือจะหยุดมันที่ใจเราเอง หากเราเลือกให้อภัยเรากำลังหยุดวงจรแห่งกรรมไว้ตรงนั้นไม่ปล่อยให้ความเกลียดแพร่ต่อไม่ให้ไฟแห่งทุกข์ลามไปยังผู้อื่นและเมื่อทำได้ใจจะเริ่มเย็นเริ่มสว่างเพราะการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองไม่ใช่การยอมให้เขาถูกแต่คือการปล่อยให้ใจเราพ้นจากการจองเวรที่ไม่มีวันจบ ในโลกที่ไม่เที่ยงนี้ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปทั้งความสุขความทุกข์คนที่เรารักหรือคนที่เคยทำร้ายเราทุกสิ่งล้วนผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราแม้แต่ร่างกายนี้ก็เป็นเพียงของยืมชั่วคราวเมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจจะเริ่มเบาเริ่มวางและเห็นว่าการพยายามเอาชนะใครนั้นไร้ความหมายเพราะสุดท้ายทุกคนอยู่ภายใต้กฎเดียวกันคือตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อใจวางได้จริงเราจะสัมผัสถึงความสงบที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใด เป็นความสงบที่เกิดจากการรู้การเข้าใจและการยอมรับไม่ใช่การหนีความจริงแต่คือการเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติเห็นทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเองความอยุติธรรมที่เคยทำให้เราทุกข์จะกลายเป็นบทเรียนแห่งการปล่อยวางเป็นครูผู้สอนให้เรารู้ว่าการตอบแทนสิ่งที่ไม่ดีด้วยใจที่ดี คือหนทางเดียวสู่ความหลุดพ้น เพราะในที่สุดไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับใจเราเอง และไม่มีใครปลอบโยนเราได้เท่ากับธรรมะเมื่อใจพบธรรมความโกรธจะดับความอาฆาตจะคลายความอยุติธรรมจะกลายเป็นธรรมชาติของโลกที่เรายอมรับได้และความเงียบของเราจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งการให้อภัยพลังแห่งการปล่อยวางที่นำพาใจให้พ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อธรรมะเข้ามาในใจเราจะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้คุ้มค่าพอให้เราโกรธแค้นเพราะความโกรธไม่เคยแก้ปัญหาได้มันเพียงแต่เผาใจให้ร้อนเผาความสุขที่เรามีจนเหลือเพียงเถ้าถ่านของความทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธชนะความชั่วด้วยความดีชนะความตระหนี่ด้วยการให้และชนะความเท็จด้วยความจริงคำสอนนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำให้จำแต่คือแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ต้องใช้สติทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อเราเริ่มฝึกวางฝึกเงียบฝึกปล่อยใจเราจะเริ่มสัมผัสถึงความเบาที่ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนคนที่เคยแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่าแล้ววันหนึ่งได้วางมันลงไม่มีเสียงปรบมือไม่มีใครเห็นแต่ในใจรู้ชัดว่าเบารู้ชัดว่าพ้นความสุขเช่นนี้แหละคือความสุขที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นสุขที่เกิดจากการปล่อยวางสิ่งที่ผูกมัดใจเรามานานอย่ากลัวความเงียบเลยเพราะในความเงียบนั้นมีพลังของการรู้พลังของการเห็นตามความจริงผู้เดินตามทางธรรมไม่จำเป็นต้องชนะด้วยคำพูดไม่จำเป็นต้องตอบโต้ให้โลกเข้าใจเพราะความเข้าใจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากเสียงที่ดังแต่เกิดจากใจที่นิ่งและเมื่อใจนิ่งปัญญาจะค่อยๆผุดขึ้นมาเหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำสู่แสงแห่งธรรมอย่างงดงามดอกบัวที่ค่อยๆพ้นน้ำแม้โคลนตอมอยังอยู่ข้างล่างแต่ดอกบัวก็ยังคงงดงามไม่มัวหมองตามสิ่งรอบตัวในวันที่ใจเหนื่อยวันที่คนรอบข้างไม่เข้าใจวันที่เรารู้สึกว่าโลกนี้ไม่เป็นธรรมขอให้หลับตาแล้วพูดกับใจเบาๆว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่อสอนให้เรารู้จักปล่อยวางทุกเหตุการณ์ที่ดูเหมือนร้ายแท้จริงแล้วคือบทเรียนแห่งการเติบโตไม่มีสิ่งใดผ่านเข้ามาในชีวิตเราโดยไร้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อย่าเพิ่งรีบผลักไสหรือหนีมันไปเพราะแท้จริงแล้วทุกข์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตครูที่คอยสอนให้เรารู้จักเห็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ในวันข้างหน้าเมื่อเราไม่หนีมันแต่เลือกที่จะเรียนรู้จากมันใจเราจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้นและสว่างขึ้นในทุกๆวันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่เมื่อใจสงบปัญหาทั้งหมดจะค่อยๆเล็กลงเองเหมือนก้อนหินที่ถูกน้ำเย็นไหลผ่านจนกลมมนเมื่อใจเราวางความทุกข์ทั้งหลายก็จะคลายตัวเหมือนปมเชือกที่ค่อยๆถูกแก้ออกด้วยความอ่อนโยนอย่าพยายามดึงแรงอย่าพยายามเอาชนะชีวิตเพราะยิ่งดึงยิ่งแน่นยิ่งฝืนยิ่งเจ็บแต่ถ้าเราใช้สติและเมตตาปมแห่งทุกข์นั้นจะคลายออกด้วยความนุ่มนวลเหมือนเชือกที่ผูกไว้นานแต่ถูกคลายออกด้วยมือที่เย็นและใจที่อ่อนโยน และเมื่อถึงวันที่เราเข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้งเราจะรู้ว่าไม่มีใครต้องรับผิดชอบต่อความสุขหรือความทุกข์ของเราเลยทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราเท่านั้นเมื่อใจวางได้ถูกทุกข์ก็จางไปเองเมื่อเรายอมให้กรรมทำหน้าที่ของมันเราก็ไม่ต้องเหนื่อยสู้กับสิ่งที่เกินกำลังอีกต่อไปเราจะเดินอย่างสงบมองโลกด้วยความเข้าใจและยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เคยทำให้เราเจ็บแล้วกล่าวเบาๆในใจว่าขอบคุณนะที่ผ่านมาเพื่อสอนให้ข้าพเจ้ารู้จักธรรมและรู้จักใจของตนเอง เมื่อเรามองชีวิตด้วยสายตาของผู้มีปัญญาเราจะเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกที่เราควบคุมได้จริงทั้งคำพูดของคนการกระทำของผู้อื่น หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละวันทุกสิ่งล้วนเป็นผลของเหตุปัจจัยที่ดำเนินไปตามกรรมไม่มีอะไรผิดพลาดและไม่มีอะไรบังเอิญทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์ตามกฎแห่งธรรม เมื่อเราหยุดดิ้นหยุดอยากให้โลกเป็นอย่างใจเราจะเริ่มเข้าใจเริ่มเห็นความจริงว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่ภายนอกแต่อยู่ในใจเรานี่เองผู้ที่เข้าใจธรรมย่อมไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรมมาทำร้ายใจเพราะรู้ว่ากรรมจะทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรงเหมือนเงาที่ไม่เคยทิ้งร่างเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่งอกงาม ตามชนิดของมันคนที่หว่านเมล็ดแห่งการโกหกย่อมเก็บเกี่ยวความไม่ไว้วางใจคนที่หว่านเมล็ดแห่งการเบียดเบียนย่อมเก็บเกี่ยวความทุกข์ส่วนผู้ที่หว่านเมล็ดแห่งเมตตาแม้จะถูกเหยียบย่ำแต่วันหนึ่งจะผลิดอกออกผลแห่งความสงบงดงาม ไม่มีสิ่งใดที่ทำดีแล้วสูญเปล่าและไม่มีสิ่งใดที่ทำชั่วแล้วพ้นจากผลของมันได้เลย ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้ใจเป็นเวทีของความโกรธเพราะทุกครั้งที่เราโกรธเรากำลังเปิดประตูให้ทุกข์เข้ามาอยู่ในใจของเราเอง จงเงียบแล้วมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาแห่งความเข้าใจมองเห็นความหลงของผู้ที่ทำร้ายเราเห็นความไม่รู้ของเขาแล้วถามตัวเองว่า เราจะยอมให้คนที่ยังไม่รู้ธรรมมาทำให้ใจเราตกต่ำไปด้วยหรือไม่ หากคำตอบคือไม่ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น เพราะเราหยุดส่งต่อไฟแห่งโกรธและเริ่มส่งต่อแสงแห่งเมตตาแทน พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้ไม่โกรธต่อคนโกรธชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะการชนะใจตัวเองนั้นยากกว่าการชนะคนทั้งโลกเมื่อเราไม่ตอบด้วยโทสะใจก็ไม่ร้อนเมื่อใจไม่ร้อนปัญญาก็เกิดและเมื่อปัญญาเกิดเราจะเห็นความจริงในความโกรธนั้นชัดเจนว่ามันไม่เคยให้อะไรดีเลยมีแต่เผาทำลายทั้งผู้อื่นและตัวเราเอง ผู้รู้ธรรมจึงไม่เสียเวลาโต้แย้งกับใครแต่ใช้ทุกเหตุการณ์เป็นบทฝึกใจฝึกให้เห็นฝึกให้ยอมรับฝึกให้วางและเมื่อเรานิ่งได้จริงๆไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเข้าใจเราจะเป็นเหมือนผิวน้ำที่สงบนิ่งแม้ลมแรงเพียงใดก็ไม่อาจทำให้ขุ่นได้ ในความนิ่งนั้นเองแสงแห่งปัญญาจะส่องประกายขึ้นมาอย่างชัดเจนส่องให้เราเห็นว่าไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้นอกจากใจเราเองและไม่มีใครทำให้เราพ้นทุกข์ได้นอกจากตัวเราเอง เมื่อเห็นเช่นนี้ความอยุติธรรมทั้งหลายจะกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่ความสงบในใจ จะคงอยู่ลึกเย็นและมั่นคง เพราะสุดท้ายแล้ว การเงียบและการปล่อยวาง ไม่ใช่การแพ้แต่คือการชนะอย่างสง่างามชนะด้วยธรรมชนะด้วยปัญญาและชนะด้วยใจที่ไม่ถูกเผาไหม้อีกต่อไป และเมื่อใจเราวางได้จริงใจจะเปล่งแสงออกมาแสงแห่งความเข้าใจแสงแห่งเมตตาและแสงแห่งการให้อภัยที่ส่องนำทางให้เราเดินต่อไปอย่างสงบในโลกที่ไม่สมบูรณ์นี้ด้วยใจที่สมบูรณ์แล้วอย่างแท้จริง เมื่อชีวิตเผชิญกับความไม่ยุติธรรม จงระลึกไว้เสมอว่าความเงียบของคนดีคือคำตอบที่งดงามที่สุด เพราะการเงียบและการวางใจนั้น ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือชัยชนะที่แท้จริง เป็นการชนะอย่างสง่างามเหนือสิ่งใดการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการเลือกที่จะไม่สร้างเหตุใหม่ ไม่ต่อเติมกรรมเก่า และให้ธรรมชาติทำหน้าที่ของมันตามกฎแห่งความยุติธรรม ขอให้เราทุกคนเดินบนเส้นทางแห่งสติและปัญญาเห็นความจริงของชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเปลี่ยนทุกความทุกข์ให้กลายเป็นปัญญาเปลี่ยนทุกความเจ็บปวดให้กลายเป็นเมตตาเพื่อให้ใจเราสงบเบาและพ้นจากการเวียนในความทุกข์ทั้งปวง ขออนุโมทนากับผู้ฟังทุกท่านที่ยังคงตั้งใจฟังธรรมศึกษาธรรม และพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีเพราะทุกก้าวที่ท่านเดินไปด้วยสติคือก้าวแห่งการพ้นทุกข์ก้าวสู่ความสงบภายในใจที่แท้จริงจงรักษาใจให้สงบดุจดอกบัวที่เบ่งบานอยู่ท่ามกลางโคลนแม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรมแต่เรายังสามารถมีใจที่งดงามและบริสุทธิ์ได้เสมอ ขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจพบความเข้าใจและความเมตตาที่จะนำทางให้เดินต่อไปด้วยความเบาใจสงบ และมั่นคงในทุกสถานการณ์ของชีวิต